สวัสดีครับพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม DRAGON BALL FighterZ นะครับ มาดูว่าเป็นยังไงนะครับเรามาดูเลย โหลดก่อนนะครับ เป็นเกม Dragon Ball Z แบบ Fighting นะฮะ โอ้ โอ้ยวาร์ปด้วย เดี๋ยวลองมาเล่นในโหมด Battle กันก่อนนะฮะ ลองดูนะฮะ ปึ๊บ ตัวหนึ่งโอเค โอเคเดี๋ยวเราลองมาใช้ตัวนี้นะครับ งงกุลนะฮะซุปเปอร์ไซย่า นะครับเอาเลย สู้กับฟิเซอร์นะฮะ
戦闘力は
ฉากใช่ไหมฮะเอานี้เลย นาแม็กนะฮะดาวนาแม็กมา ต่อสู้แล้วนะครับ ระหว่าง ซุปเปอร์ไซย่างูกุลกับฟิเซอร์ อย่านะฟิเซอร์ โกคุง ฮะ แกกล้าดียังไง นายต้องชดใช้แกต้องใช้ในสิ่งนี้ อะไรกัน อะไรกันเนี่ย ฟิเซอร์ฉันขอสาบได้ฉันโมโหจนจะบ้าอยู่แล้วนะฟิเซอร์ครับเป็นซูเปอร์ไซย่าเลยนะครับ มาลองดูนะครับมาเลยนี่ไงครับ โอ้โห เพิ่มพลังก่อนนะครับ โอ้โห นี่ไงเรา นี่ไงเราอีกทีนี่ นี่ครับ โอ้โหฟิเซอร์ยิงพลังครับ นี่ไงเรา อีกทีเป็นไงล่ะ เจ็ดเลยครับ เอาแล้วพลังกล้าไม่ตายยิง นี่ โอ้โห โอ้โหฟิเซอร์เก่งมากครับ โอ้โห อย่าคิดนะว่าจะเอาชนะฉันง่ายๆอ่ะ โอ้โห
無駄な努力をするんですね。そんなことが私に通用するわけが。
ลองอีกทีนะฮะ เราชนะฟรีเซอร์ได้นะครับ เป็นฉากที่ฟรีเซอร์ทำร้าย มาเลยครับ มาเลย
怒ったぞフリーザ
เอาแล้ว ยิงเลย นี่อีกที เอาโอ้โห นี่ไงเรา
その調子。
โอ้โห เอาแล้วทำให้ตายยิง นี่ครับ อีกทีนะโอ้โห ยิงทำไม่ได้อีกทีฮะ อีกที ไปเลย ยิง ชนะแล้วนะครับ สะใจมาก โอ้โห มาแล้วครับ
二度と悪さすんじゃねえぞ。
จะไม่มีใครเจ็บปวดอีกแล้วนะครับเอาชนะฟรีเซอร์ได้นะครับ
よし、ほらもっと修行して
ฉันจะต้องฝึกให้แข็งแกร่งกว่านี้และเก่งกว่านี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ